ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Whiteandblack นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแก้ไอไอคลิปที่สอนรับเควสลับนะฮะ ซึ่งตอนนี้มาโดนปรับใหม่นะฮะ ก็เราไปเริ่มกันเลยนะฮะ ก็สิ่งที่โดนปรับแก้ไขนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ Breaking Shot นะฮะ หรือไอค่าเอ่อ rebirth หรือค่าอะไรแล้วแต่คุณจะเรียกนะฮะ ก็มันโดนปรับให้มันเหลือแค่สองนะ ก็คือถ้าคุณมี Breaking Torch เนี่ยอยู่ที่สองคุณสามารถเข้าไปได้แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นห้านะ มันลดลงมาเหลือแค่สองนะฮะ ก็ถือว่าดีฮะ ก็สิ่งต่อมานะฮะ quest ทุกคนที่เคยรับไปเนี่ย มันจะหายไปนะฮะ มันจะโดน cancel นะ ซึ่งเราจะต้องไปรับ quest ใหม่นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเองนะฮะว่า quest นะ มันรับยังไงนะ ก็เราไปเริ่มกันเลยนะ โดยอย่างแรกนะฮะ มาตรงที่เอ่อที่มี เอ็น พี ซี ขายของนะ มันจะมีตรงเป็นหมอกดำๆตรงนี้ให้เรากดเข้าไปนะฮะ หลังจากที่คุณเข้ามาคุณจะเห็นได้ว่ามันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างมืดนะฮะ ซึ่งสถานที่นี้ก็คือเขาวงกตนะฮะ ซึ่งไอ้เขาวงกตนี้นี่แหละ เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะเออเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่เอ่อบอกเลยนะฮะว่าไปเจอแต่ทางตันนะ ซึ่งเราก็จะขึ้น mini map ให้นะ ซึ่ง mini map นี้ผมไม่ได้ไปทำเอาเอาเองนะ ผมไปขโมยมา หรือไปก๊อปมา นั่นแหละ คัดลอกรูปภาพอ่ะ ก็นะ จุดเขียวๆนี้นะ ไอจุดเขียวๆวงกลมเนี่ย อ่า มันก็คือตัวอักษรนะ ที่มันอยู่ตรงนั้นนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่ามันมีความสำคัญยังไงนะ ซึ่งก็จุดสีม่วงๆก็คือไอ้ก้อนกลมๆสีม่วงๆที่ผมชอบเรียกนะ นะ ก็ไอ้นั่นแหละคือจุดที่รับ quest ส่วนไอ้สีแดงๆก็คือจุดทางเข้านะฮะ ไอ้ที่มันขีดแดงๆอ่ะ เออ นั่นแหละจุดทางเข้า ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำในเขาวงกตนี้ก็คือ หาตัวอักษรให้มันเรียงคำให้ได้เป็นคำว่า shadow นะ ซึ่งพอเราเจอตัวอักษรเนี่ย ให้เรากดค้างนะฮะ เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่นะ ให้เรากดค้างแล้วมันจะได้เป็นตัวอักษรตัวหนึ่งก็คือเรียงคำได้คำหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องทำอย่างนี้กับทุกตัวอักษรให้มันได้คำว่า shadow นะ ซึ่งตัวอักษรเนี่ยมันจะสุ่ม จะพูดง่ายๆก็คือ คุณไปเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ตามเนี่ย แล้วคุณกลับเข้ามาเนี่ย ตัวอักษรมันจะไม่อยู่ที่เดิมนะ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆ มันจะสุ่มใหม่ คุณไปเซิร์ฟไหนก็ตาม มันจะสุ่ม แล้วคุณก็ต้องไปเรียงตัวอักษรให้มันได้คำว่า shadow เพราะฉะนั้นใครที่เดินตามผมเนี่ย แล้วมาเรียงคำให้ได้ shadow เนี่ย คือบางตัวอักษรเนี่ย มันจะไม่เหมือนในคลิป เพราะว่ามันสุ่ม เข้าใจใช่ไหม ก็นั่นแหละ พอหลังจากที่คุณน่ะเรียงตัวอักษรแบบกดค้างแล้วได้ตัวอักษรอ่ามาครบแล้ว เป็นคำว่า shadow ให้คุณเดินไปที่บอลม่วง Dark Off นั่นแหละ เดินเข้าไปและพิมพ์ในแชทว่า Shadow เป็นพิมพ์เล็กหมดเลยนะ อย่าพิมพ์ใหญ่นะ ก็แค่นั้นแหละฮะ คุณก็จะได้รับ quest แล้วนะ ก็แค่นั้นจริงๆแหละ วิธีทำเอ้ย วิธีรับ quest นะฮะ ก็ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละฮะ